สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกแบบง่ายกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ ด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบมีเหรียญนะคะ แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้แบบนี้เลย แล้วก็จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ดึงออกมานะคะ กว้างๆลักษณะนี้แล้วก็ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็พับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ฐานลักษณะนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นด้านล่างตรงนี้ก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมนะคะ ตรงนี้ ให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้ กลีบด้านในทั้ง4กลีบค่ะ เราก็จะจับลักษณะนี้เลยนะคะ ทำเส้นด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ มาตรงๆลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ ม้วนริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดช่องตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ มุมตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆใช้ริบบิ้นเนื้ออ่อนทำมุมอาจจะหักนะคะ ตรงนี้ อาจจะหักได้ง่าย เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่2นะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ม้วนริบบิ้นค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ด้านหน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นนี้ เส้นที่3นะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่4ค่ะ ตรงนี้ สอดด้านหน้านะคะ ตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ดึงจัดกลีบตรงนี้ให้เท่าๆกันค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ พอเราดึงจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ กลีบที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ ม้วนริบบิ้นนะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็จะสอดนะคะ ระหว่างกลีบตรงนี้ค่ะ ด้านในกลีบนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสอดยากใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยดึงกลีบลงมานะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่2พับริบบิ้นลงมาค่ะ ม้วนริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ใต้กลีบนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ ดันนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาค่ะ ม้วนริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ให้เพื่อนดูกลีบให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นยาวนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ สอดริบบิ้นเส้นยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆสานลายขัดค่ะ ให้เพื่อนสานลายขัดธรรมดานะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำเทปใสนะคะมาติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำลักษณะนี้เลย ส่วนเกสรตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ จะติดด้วยลูกปัดก็ได้นะคะ เกสรนะคะ ก็จะได้ แบบนี้เลย ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ